はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายถึงสกิลของคลาสลำดับที่ 9 ของตัวเกมนี้นั่นก็คือคลาส Waker โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะขอเริ่มจากสกิลที่อยู่บนซ้ายสุดก่อนเลยนะ กับสกิลที่มีชื่อว่า Tag Gear ซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Harmonizer Focus นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัวอาวุธไม้เท่านั้นผลของมันก็คือเมื่อใช้ PA โจมตีใส่ศัตรูจะมีการสะสมเกจเกียร์ของ Familiar ที่ใช้นะครับ ก็คือเวลาที่เรากดใช้งาน PA ของตัวอาวุธไม้แท็กนั้น มันจะมีการเรียกตัวสัตว์เลี้ยงที่เรียกว่า Familiar ออกมา ซึ่งจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันที่จะได้ผลของสกิลตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีตัวฟูเรโดรันที่เป็นตัวมังกร กับตัวโวลูฟาที่เป็นตัวหมัดนั่นเองนะครับ ที่จะสามารถทำการเก็บสะสมเรื่องของสต็อกของตัวเกียร์ได้ ซึ่งก่อนที่เราจะอัพสกิลตัวนี้ตามปกตินั้น เราก็สามารถทำการเก็บสะสมเกจเกียร์ได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีการนับสต็อกขึ้นมาเป็น 1 นั่นเองนะครับ คือมันจะเห็นว่าเกจเกียร์มันขึ้นก็จริง แต่จะไม่สามารถทำการเก็บสต็อกได้ แล้วก็ถ้ามีการอัพสกิลตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวสต็อกของตัวเกียร์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุดทั้งหมด 2 สต็อกด้วยกันนะครับ สกิลต่อไปถัดลงมาข้างล่างนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Familiar Unison ซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Familiar Harmony นะครับ ก็จะเป็นสกิลแบบ Active Skill ก็คือสกิลที่ต้องกดใช้งานเอง แล้วก็เป็นสกิลเฉพาะของตัว Woodman Tag เท่านั้นนะครับผลของมันก็คือใช้เกจเกียร์ของ f u r e d o r a n และ w o l u f a ในการโจมตีประสานนะครับ ก็คือถ้าหากเรามีการเก็บสะสมสต็อกของตัวเกจเกียร์จากสกิลเมื่อกี้นี้ อย่างน้อยๆสักหนึ่งอันของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ จะสามารถใช้สกิลตัวนี้เพื่อทำการออกท่าการโจมตีแบบพร้อมกันได้ ซึ่งอันนี้นะครับต้องมีการเก็บเกียร์อย่างน้อยๆ1เกจของทั้ง 2 ตัวเลยนะ คือถ้าหากว่าตัวตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่มีเกจเกียร์จะไม่สามารถทำการใช้งานสกิลตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็สกิลตัวนี้จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 600 หน่วย แล้วก็จะไม่มีการติด cooldown ด้วย คือถ้าหากว่าเก็บเกียร์ได้เมื่อไหร่ปุ๊บ ก็คือสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ สกิลต่อไปต่อลงมาข้างล่างเลยนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Call Again PP Save ซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Call Again PP Preservation นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัว Woodman Tag เหมือนกันผลของมันก็คือหลังจากใช้เกจเกียร์จนหมดแล้ว จะลดการใช้ PP ของ PA ของ Familiar ตัวนั้นๆนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการใช้งานสกิลก่อนหน้านี้ในการใช้งานเกจเกียร์ไปแล้วปุ๊บ แล้วเกจเกียร์กลายเป็นศูนย์เมื่อไหร่ เราจะมีการใช้งาน PP น้อยลงของตัว Familiar ตัวนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะสามารถลดการใช้งาน PP ลงไปได้ทั้งหมด 10% ก็คือจะเหลือ 90% แล้วก็ผลของสกิลตัวนี้จะมีระยะเวลาช่วงหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นสกิลแบบเป็นขั้นแรก ก็จะมีผลของสกิลตัวนี้อยู่ที่ 10 วินาที เลเวล 2 จะเป็น 13 วินาที เลเวล 3 16 วินาที เลเวล 4 18 วินาที แล้วก็เลเวล 5 ก็คือจะสามารถลดการใช้งาน PP ลงไปได้ทั้งหมด 20 วินาทีด้วยกันนะครับ สกิลต่อไปถัดมาทางขวานะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Treble Clef Marking ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัวแมทเท่านั้นผลของมันก็คือ เมื่อโจมตีศัตรูหลาย ๆ ครั้ง จะมีการสร้างสัญลักษณ์ไว้ที่ศัตรู และจะทำให้ศัตรูที่มีสัญลักษณ์นี้ ได้รับความเสียหายและค่าการล้มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือถ้าหากเราทำการโจมตีศัตรูไปเรื่อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นจากการโจมตีปกติ การโจมตีเคาน์เตอร์ หรือว่าจะเป็นการใช้งาน PA นะครับ มันก็จะมีการขึ้นในเรื่องของตัว marker ขึ้นมาได้ ซึ่งตัว marker ตรงนี้นะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 3%แล้วก็มีการเพิ่มค่า down หรือก็คือค่าการล้มนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วย สกิลต่อไปถัดลงมาข้างล่างนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Treble Clef Ignition ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัวอาวุธไม้แท่งเท่านั้นผลของมันก็คือศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ เราจะสามารถกดโจมตีปกติค้างไว้ ในการระเบิดสัญลักษณ์สร้างความเสียหายได้นะครับ ก็คือจะต่อจากสกิลเมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าเราทำให้ศัตรูเนี่ยมีการติด marking ติดสัญลักษณ์ได้ แล้วเราก็ทำการกดโจมตีปกติค้างไว้ มันจะเป็นการสั่งให้สัญลักษณ์เนี่ยมีการระเบิดสร้างความเสียหายได้ แล้วก็ยังสามารถได้รับเรื่องของ PP กลับมาด้วยนะครับ สกิลต่อไปก็ต่อลงมาจากสกิลเมื่อกี้นี้นะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Familiar Assist ซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Familiar Support นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัว Woodmine Tag เหมือนกันผลของมันก็คือ หลังจากใช้สกิล Treble Clef Ignition จะสร้างสัญลักษณ์ในการโจมตีระยะไกลได้ โดยการโจมตีจะเปลี่ยนไปตาม Familiar ที่ถูกเรียกออกมาจาก PA ที่ใช้ล่าสุดนะครับ ก็คืออันนี้ต้องมีการต่อ combo กันมายาวนิดนึงนะ คือถ้าหากว่าเรามีการโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆ มีการสร้าง marking สร้างสัญลักษณ์ขึ้นมา เราทำการกดโจมตีปกติค้างไว้เพื่อทำการระเบิดจากสกิลก่อนหน้านี้ แล้วก็สกิลตัวเนี้ยก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องกันมานะครับ ก็คือทำให้มีการสร้างสัญลักษณ์เอาไว้ที่ข้างๆตัวละครของเราได้ เพื่อทำการโจมตีระยะไกลอย่างอัตโนมัติกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องของสัญลักษณ์ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปตาม Familiar ที่เรามีการเรียกใช้งานล่าสุดนะครับ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เรามีการเรียกตัวอามังกรออกมาสัญลักษณ์ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าแล้วก็ด้านซ้าย แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวหมัดเนี่ยก็คือจะมีสัญลักษณ์อยู่ทางด้านขวา แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์สีแดงนั่นเองนะครับ โดยสัญลักษณ์อันนี้จะมีการโจมตีอยู่เรื่อยๆทั้งหมด 20 วินาทีนะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่อยู่ล่างสุดของแถวนี้นะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Familiar Assist Amplify หรือในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Familiar Support Amplify นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัวอาวุธไม้แท้เท่านั้นผลของมันก็คือ ขณะที่สกิล Familiar Support ทำงานอยู่ แล้วทำให้สกิล Familiar Support ทำงานซ้ำอีกครั้ง จะเพิ่มเกรดเกียร์มากขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการทำ combo เมื่อกี้นี้ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ก็คือทำการสร้างในเรื่องของ Marking ขึ้นมาทำการระเบิด Marking แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของตัวสัญลักษณ์ที่แบบเป็นการช่วยโจมตีอยู่ข้างตัวละครของเรานะครับ ซึ่งในจังหวะที่เรื่องของตัว Familiar Support ที่ยังทำงานอยู่นั้น เราทำให้เกิดตัวสกิลตัวนี้ทำงานซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ผลของสกิลตัวนี้ก็จะทำงานก็คือทำให้เรามีการเพิ่มเกรดเกียร์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีการเพิ่มมากขึ้นเนี่ย 50% เป็นเวลา 20 วินาที แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำให้สกิลตัวเนี้ยมันทำงานซ้ำอีกหนึ่งรอบได้ มันก็จะมีการ stack เรื่องของตัวเกรดเกียร์ให้เพิ่มมากขึ้นเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งจะเพิ่มเต็มที่จะอยู่ที่ 100% หรือก็คือเราจะมีการเพิ่มเกรดเกียร์เพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าตัวกันเลยนะครับ สกิลต่อไปถัดมาทางขวานะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Marumelo Strike สกิลอันนี้จะเป็นสกิลเฉพาะของ main class แล้วก็เฉพาะตัวอาวุธไม้แท็กเท่านั้นนะครับผลของมันก็คือเมื่อกด Weapon Action ยกเลิกการโจมตีของศัตรูได้สำเร็จ จะทำให้ Marumelo โตขึ้นได้ถึง 2 เท่า และการกด Weapon Action ค้างไว้ จะสามารถปา Marumelo ให้ระเบิดโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีการแบ่งเป็น 2 เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์แรกก็คือจะเป็นการเก็บในเรื่องของตัวเกจของตัวมารูเมโลนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการกด Weapon Action ยกเลิกการโจมตีของศัตรูหรือก็คือทำการป้องกันการโจมตีของศัตรูได้สำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีการเก็บเกจขึ้นมา ซึ่งถ้าหากว่าป้องกันได้ 1 ครั้งจะมีการเก็บเกจ1เกจแล้วก็ถ้าหากว่าป้องกันครบ 3 ครั้ง จะมีการเก็บเกจขึ้นมาเป็น 2 เกจแล้วก็จะเป็นการโตเต็มที่ถึง 2 เท่านั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าหากว่ามีการกด Weapon Action ค้างเอาไว้ เราจะสามารถปามารูเมโลเนี่ยในการโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่มีการเก็บเกจเลยทำการปาโจมตีไปเนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 400 หน่วย แล้วก็ถ้าหากมีการเก็บเกจ1เกจได้ พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 800 หน่วย แล้วก็ถ้าหากเก็บเกจเป็น 2 เกจปุ๊บ พลังโจมตีก็จะเป็น 2,000 หน่วยนะครับ สกิลต่อไปถัดลงมาข้างล่างแล้วก็จะเป็นสกิลที่อยู่ทางด้านขวานะครับ มันจะเป็นสกิลที่ต่อเนื่องกันมานะ กับสกิลที่มีชื่อว่า Marumelo Strike Tracing ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของ main class แล้วก็เฉพาะตัวอาวุธไม้แท็กเท่านั้นนะครับผลของมันก็คือสกิล Marumelo Strike จะสามารถติดตามศัตรูได้นะครับ ก็คือจากสกิลเมื่อกี้นี้ที่เราสามารถทำการปาตัว Marumelo ในการโจมตีใส่ศัตรูได้ ซึ่งตามปกติเนี่ยมันจะเป็นการปาไปแบบเป็นเส้นตรงเลยนะครับ คือมันจะไม่มีการเลี้ยวเลยนะ แต่ว่าด้วยผลของสกิลตัวนี้จะทำให้อามารูเมโลเนี่ยสามารถเลี้ยวโค้งตามศัตรูที่อาจจะมีการขยับเขยื้อนจากการที่เราปาในตอนแรกได้นะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่อยู่ถัดลงมาจาก Marumero Strike ตรงๆเลยนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Hot Marumero Parry ก็จะเป็นสกิลแบบ Active Skill หรือก็คือสกิลที่ต้องกดใช้งานเองนะครับ แล้วก็เป็นสกิลเฉพาะของ main class แล้วก็เฉพาะตัวอาวุธไม้เท่านั้นด้วยผลของมันก็คือจะสามารถยกเลิกการโจมตีของศัตรูได้ โดยไม่ขัดการโจมตีของเรานะครับ ก็คือการทำงานเนี่ยคล้ายๆกับเรากดใช้งาน Weapon Action ตามปกติเลยครับ แต่ว่าการกดใช้งาน Weapon Action เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันที่เราเรียกตัวมารูเมโลออกมาทำการป้องกันใช่ไหมแต่ว่าสกิลตัวนี้นะครับเป็นสกิลที่เราสามารถกดใช้งานได้ทุกเมื่อ แม้ว่ากำลังทำการโจมตีอยู่ก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีการโจมตีมีการกดใช้งาน PA อยู่นั้น แล้วคิดว่าต้องโดนศัตรูเนี่ยโจมตีโดนเราแน่ๆ เราก็สามารถใช้งานสกิลตัวนี้เพื่อทำการป้องกันการโจมตีจากศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการติด cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนะ สกิลต่อไปถัดลงมาจากสกิลเมื่อกี้นี้นะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Hot Marumero Parry Short Recast หรือในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Hot Marumero Parry Short Cooldown นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของ Main Class แล้วก็เฉพาะตัวอาวุธไม้เท่านั้นด้วยผลของมันก็คือเมื่อใช้งาน Hot Marumero Parry แล้วไม่ถูกศัตรูโจมตี จะลดเวลา cooldown ให้กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็คือตัวสกิล Hot Marumero Parry นั้นจะมีเรื่องของ cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรากดใช้งานไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบป้องกันได้หรือไม่ได้ก็ตาม ก็จะมีการติด cooldown 10 วินาทีเสมอนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการอัพสกิลตัวนี้ ถ้าหากเรามีการกดใช้งานสกิล Hot Marumero Parry ปุ๊บ แล้วไม่โดนโจมตีเนี่ย เวลา cooldown ก็จะเหลือแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Tag Parry Counter ซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Harmonizer Parry Counter นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัวอาวุธไม้แท้เท่านั้นผลของมันก็คือ เมื่อกด Weapon Action ยกเลิกการโจมตีของศัตรูได้สำเร็จ แล้วกดโจมตีปกติต่อ จะทำการโจมตีเคาน์เตอร์กลับไปนะครับ ก็คือเป็นสกิลเคาน์เตอร์ของตัวอาวุธไม้แท็กนะ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งาน Weapon Action ป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้ แล้วก็มีการกดโจมตีปกติต่อกันไปเลย ก็จะเป็นการออกท่าเคาน์เตอร์ออกไปนั่นเองนะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่อยู่ต่อลงมาจากสกิลเมื่อกี้นี้นะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Tag Parry PP Gain หรือในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Harmonizer Parry PP Gain นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัวอาวุธไม้แท้เท่านั้นผลของมันก็คือเมื่อกด Weapon Action ยกเลิกการโจมตีของศัตรูได้สำเร็จ จะฟื้น PP กลับมานะครับ ก็ตรงตัวเลยก็คือถ้าหากว่าเรามีการป้องกันด้วยการกดใช้งาน Weapon Action ได้ จะมีการฟื้น PP กลับมาที่ 20 PP ต่อครั้งนะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Linear Drive ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัว Woodman Attack เท่านั้นผลของมันก็คือหลังจากใช้ PA ให้กดโจมตีปกติในจังหวะที่ถูกต้องจะสามารถโจมตีและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงได้ หรือถ้ากดเดินถอยหลังจะสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหลังได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นสกิลที่ถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งาน PA เสร็จไปแล้ว มันจะมีเป็นแสงขึ้นมาที่ตรงตัวละครของเรานะครับซึ่งถ้าหากว่าเรากดโจมตีปกติในจังหวะที่มีแสงตรงนี้ขึ้นมา เราจะสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกับการโจมตีเพิ่มเติมได้นะครับ หรือถ้าเรากดเดินถอยหลังเอาไว้ เราก็สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหลังพร้อมกับการโจมตีได้ แต่ว่าในจังหวะที่เรามีการเคลื่อนที่พวกนี้นะครับ เรายังโดนการโจมตีตามปกตินะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตอนใช้งานกันสักหน่อยนะครับ สกิลต่อไปก็ต่อลงมาจากสกิลเมื่อกี้นี้เลยนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Linear Drive One More หรือในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Linear Drive Encore นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของตัว Woodman Attack เท่านั้นผลของมันก็คือหลังจากใช้ Linear Drive ให้กดโจมตีปกติในจังหวะที่ถูกต้องจะสามารถเคลื่อนที่หน้าหลังและโจมตีเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการต่อ combo จากเมื่อกี้นี้ที่ถ้าหากว่าเรามีการใช้งาน PA เสร็จแล้วปุ๊บมีแสงขึ้นมากดโจมตีปกติในจังหวะนี้ เราจะสามารถใช้งานท่า Linear Drive ได้ แล้วก็ผลของสกิลตัว Encore หรือ One More อันนี้นะครับ เราจะสามารถทำให้แสงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้ง ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถใช้งานตัว Linear Drive เนี่ยได้ถึง 2 ครั้งติดกันเลยนะครับ แล้วก็มาถึงสกิลชุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสกิลที่อยู่ข้างบนสุดทั้ง 4 ตัวเลยนะ จะเป็นสกิลแบบประเภท support คอยช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับ HP เป็นหลักด้วย ก็จะขอเริ่มจากสกิลตัวแรกนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Old Friend Rescue หรือในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Retro Friend Rescue นะครับ ก็จะเป็นสกิลที่เมื่อเราได้รับความเสียหายมากกว่า HP สูงสุดตามที่กำหนด จะมีโอกาสฟื้น HP กลับมาได้นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราได้รับการโจมตีจากศัตรูมา แล้วก็มีการเสีย HP เนี่ยมากกว่า 40% ของ max เลือดของเรานะครับ จะมีโอกาสที่เราจะฟื้นเลือดกลับมาได้ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนว่าจะเป็นโอกาสนะครับ ซึ่งโอกาสเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปตามเลเวลของสกิลตัวนี้ โดยเลเวลแรกจะมีโอกาสติดอยู่ที่ 30% นะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปทีละ 5% ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สูงสุดจะอยู่ที่ 75% นั่นเองนะครับ แล้วก็หากว่ามีการติดเรื่องของสกิลตัวนี้ปุ๊บเราก็จะมีการฟื้นเลือดกลับมา ซึ่งถ้าหากว่าคลาส Waker เป็น main class จะมีการฟื้นเลือดให้ 30% แล้วก็ถ้าหากว่า Waker เป็น subclass ก็จะมีการฟื้นเลือดให้กลับมา 15%นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อทำงานแล้วปุ๊บก็จะมีการติด cooldown ด้วย ก็คือจะมี cooldown อยู่ที่ 30 วินาทีนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าสกิลตัวเนี้ยมันมีชื่อว่า Old Friend หรือก็คือเพื่อนเก่านะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นร่างของตัวสัตว์เลี้ยงทั้ง 3 ตัวที่มาจากฝั่งของ pso2 เนี่ยมาวนรอบตัวละครของเราเพื่อบอกว่าตอนเนี้ยสกิลตัวนี้มีการทำงานแล้วนะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Welfare Management ก็จะเป็นสกิลที่เมื่อเรามี HP ต่ำกว่าที่กำหนด จะลดความเสียหายที่ได้รับ และเพิ่มการฟื้น HP ของ Restart Sign เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามี HP นะครับต่ำกว่า 30% ของ max เลือดของเรานั้น สกิลตัวนี้ก็จะทำงานได้ โดยจะมีความสามารถ 2 อย่างก็คือจะเป็นการลดความเสียหายกับเพิ่มการฟื้น HP นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรื่องเกี่ยวกับลดความเสียหายเนี่ย มันจะมีการลดลงไปตามเลเวลของสกิลตัวนี้ ซึ่งถ้าหากว่า Waker เป็น main class นะครับ ก็จะมีการลดความเสียหายลงไป 20%ตอนเลเวลแรก แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนเลเวล5เลเวลสุดท้ายนั้น ก็จะมีการลดความเสียหายลงไป 40%ก็คือจะเหลือ 60%นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า Waker เป็น subclass ล่ะ ถ้าหาก Waker เป็น subclass นะครับ ตอนเลเวลแรกจะมีการลดความเสียหายลงไป 10%แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 20%ต่อเลเวล5นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเอฟเฟกต์นึงก็คือจะเป็นการฟื้น HP ของ Restart Sign ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยฟื้น HP ได้มากขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเป็น main class จะมีการเพิ่มการฟื้น HP เพิ่มขึ้นอีก 25%แล้วก็ถ้าหากว่า Waker เป็น subclass ก็จะมีการฟื้น HP เพิ่มขึ้น 10%เหมือนกันทุกเลเวลเลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสกิลตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเรามี HP ต่ำกว่า 30%นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มี HP เยอะเนี่ยก็ระวังอาจโดนโจมตีตายไปซะก่อนนะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Restart Effect Continuous ก็จะเป็นสกิลที่เมื่อเราใช้ Restart Sign จะฟื้น HP ได้อย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาหนึ่ง แต่จะลดความสามารถในการฟื้น HP ลงไปนะครับ คือตามปกติเนี่ย ถ้าหากเรามีการใช้งาน Restart Sign ก็จะมีการฟื้น HP ให้ 1 ครั้งแล้วก็จบเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีสกิลตัวนี้ หลังจากที่เรามีการใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีการค่อยๆฟื้น HP ทีละนิดเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าการฟื้น HP ในตอนแรกสุดนั้น มันจะมีการลดลงไปตามเลเวลของสกิลตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนเลเวลแรกเนี่ยจะมีการลดการฟื้น HP จากเดิมลงไป 5%แล้วก็จะลดลงไปทีละ 5%ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนเลเวล10 สูงสุดก็คือจะมีการลดการฟื้น HP เนี่ยลงไปถึง 50%กันเลยนะครับ แต่ว่าจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีการฟื้น HP กันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งจะมีการฟื้น 1 ครั้งทุกๆ 1 วินาที เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยกันนะครับ หมายความว่าจะมีการฟื้น HP เนี่ยทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็การฟื้น HP นะครับ มันก็จะเป็นไปตามเลเวลของสกิลตัวนี้ด้วย ซึ่งสำหรับตัว main class เป็นหลักเลยนะครับ จะมีการฟื้น HP อยู่ที่ 1%ตอนเลเวลแรก แล้วก็ถ้าก็เป็น R sub นั้นก็คือจะมีการฟื้นอยู่ที่ 0.4% ตอนเลเวลแรกนะครับแล้วก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งตอนเลเวล10และสุดท้ายนั้น ก็จะมีการฟื้น HP อยู่ที่ 5.5%สำหรับ main class แล้วก็ 4%สำหรับตัว subclass นะครับซึ่งถ้าหากถามว่ามันคุ้มค่ามากกว่าปกติไหมคำตอบก็คือคุ้มค่ามากกว่าแน่นอนนะครับคือตามปกติเนี่ยถ้าหากเรามีการใช้งาน Restart Sign จะมีการฟื้น HP ให้ 50%ของ max เลือดของเรานะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีสกิลตัวนี้อย่างเช่นแบบเป็นเลเวล10 ไปเลย ตอนเลเวล10 นะครับจะมีการลดการฟื้น HP ลงไปถึงครึ่งหนึ่งใช่ไหมหมายความว่าจากเดิมที่เราเคยฟื้น 50%ก็คือจะเหลือแค่ 25%ของ max เลือดของเรานะครับแล้วก็บวกกับการฟื้น HP ค่อยๆฟื้นขึ้นไปเนี่ยทั้งหมด 10 ครั้ง ซึ่งถามว่าเป็น main class เป็นหลักเลย ก็คือจะมีการฟื้นอยู่ที่ 5.5% 10 ครั้ง รวมกันเป็น 55%บวกกับ 25%ตอนแรกก็จะกลายเป็น 80%กันเลยนะครับ แล้วก็ถามว่า Waker เป็น subclass ล่ะ ถ้า Waker เป็น subclass ก็จะเป็น 25 หลัก 4%คูณ 10 รวมกันทั้งหมดก็จะกลายเป็น 65%นะครับ หมายความว่าจากเดิมที่เราเคยฟื้นแค่ 50%ของ max เลือดของเรานั้น ก็จะกลายเป็น 80%สำหรับ main class แล้วก็ 65%สำหรับตัว subclass นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการค่อยๆฟื้นนะ มันจะไม่เหมือนกับว่าเรากดทีเดียวแล้วก็จบเลย ซึ่งอันนี้ต้องแบบกดทีนึงก่อน แล้วก็ค่อยๆรอจนกว่าจะมีการฟื้นครบทั้งหมด 10 ครั้งถึงจะมีการคุ้มค่ามากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนนะครับ นั่นก็คือสกิลตัวนี้มันจะไม่มีการซ้อนเอฟเฟกกันนะ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งาน Restart Sign กำลังอยู่ในช่วงที่ค่อยๆฟื้นเลือดใน 10 วินาทีอยู่นี้ เรามีการกดใช้งาน Restart Sign ซ้ำลงไปเนี่ยเรื่องของสกิลตัวนี้มันจะไม่ได้มีการซ้อนความสามารถกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการที่ย้อนกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นใหม่ก็คือจะเริ่มนับเรื่องของ 10 วินาทีใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการแบบว่าฟื้น HP 2 ครั้งใน 1 วินาทีนะ คืออันนี้มันจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกที่ไม่มีการซ้อนกันนะครับ แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Lucky Sign ผลของ Lucky Sign ก็คือเมื่อใช้ Restart Sign หรือ Reversal Sign จะมีโอกาสที่จำนวนจะไม่ลดลงไปนะครับ ก็คือตามปกติถ้าเรามีการใช้งานตัวไอเทมฟื้นเลือดหรือว่าไอเทมชุบเนี่ยก็จะมีการเสียจำนวนลงไป 1 อันเสมอ แต่ด้วยผลของสกิลตัวนี้จะมีโอกาสที่จำนวนมันจะไม่ลดลงไปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไปตามเลเวลของสกิลตัวนี้นะ ซึ่งตอนเลเวลแรกจะมีโอกาสติดอยู่ที่ 10%แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนเลเวล5เลเวลสูงสุดนั้น ก็จะมีโอกาสอยู่ที่ 20%นั่นเองนะครับที่เราจะใช้งานทั้งตัวไอเทมฟื้นเลือดแล้วก็ไอเทมชุบเพื่อนเนี่ยไม่มีการเสียเรื่องของไอเทมลงไปนะครับโอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดสกิลทั้งหมดของคลาส Waker ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งสกิลโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสกิลที่ถึงแม้ว่า Waker จะเป็น subclass ก็ยังสามารถใช้งานกันได้ แต่ว่าจะยกเว้นสกิล main class ที่เป็นของทางฝั่งมารูเมโลถ้าหากเป็นของหนูน้อยมารูเมโลที่แบบว่าเราสามารถทำการป้องกันได้ทำการปาโจมตีระเบิดกลับไปเนี่ยอันนี้จะเป็นสกิลเฉพาะของ main class เท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยถึงแม้ว่า Waker จะเป็น subclass ก็ยังสามารถใช้งานได้ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น การจำกัดเกี่ยวกับตัวอาวุธที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวอาวุธไม้แท้เท่านั้น แล้วก็สำหรับสกิลตัวสุดท้ายที่เป็นสกิลเกี่ยวกับ Support HP นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวคลาสอื่นได้ก็ลองไปอัพสกิลกันดูก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน